ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมนำเหรียญสวยๆของผมให้อีกเหรียญหนึ่งมาให้ชมนะครับ เป็น เหรียญใบโพธิ์เจ้าคุณนอนะครับ ปี สองห้าหนึ่งสาม เป็นเนื้อนวะนะครับ ออกวัดเทพศิรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่เหรียญเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมดูพระ วิธีผมนะ คนอื่นดูยังไงไม่รู้แต่วิธีผมผมจะตั้งจะตัด center ให้พระครับเพราะว่างานศิลปะมันจะต้องมี center ครับ นะมีสเกลเนี่ย ถ้าเราตัดอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพเลยซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมพระจะอยู่ศูนย์กลางพอดีเลยเห็นไหมครับ พระจะอยู่ศูนย์กลางเลยซ้ายขวาจะ balance เลยเห็นไหมนะ นะ นี่ครับ บนล่างครับเห็นไหม มันก็คืองานศิลปะชิ้นหนึ่งครับนะนะครับ พระเครื่องก็งานศิลปะหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าเราดูให้เป็นงานศิลปะเราเราก็จะเข้าใจง่ายครับนะ ไอ้พวกตำหนิอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่บุคคลแต่ผมจะดู